ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับเกมจำชื่อเกมไม่ได้ครับผมก็เป็นรวมดาราจาก comic ใน WebToon นั่นเองนะครับก็จะมีหลายเรื่องมากเลยนะครับไปลองเล่นดูเลยกันแล้วกันครับว่าจะเป็นไงครับผมไป Tap to start นะฮะคือผมเล่นไปแล้วล่ะนิดนึงนะครับก็รู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีนะเป็นแนว RPG พิมพ์นิยมก็เหอะแต่ว่าด้วยกราฟิกด้วยเวลาในการต่อสู้เนี่ยมันค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูเลยกันแล้วกันครับดูด้านขวาครับจะมี story กับ world ครับขอไป story ก่อนเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นมาถึงด่านหนึ่งขีดเจ็ดแล้วนะครับคลิกด้านล่างได้เลยนะครับไม่รู้จะไหวป่ะนะครับอ๋อแล้วก็มันมีนี่ด้วยนะเหมือนกับถ้าเกิดเราผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีแบบว่าการผลิตทรัพยากรอ่ะต้องคอยมากดเก็บด้วยนะ เออเนี่ยแล้วดูดิเลเวลนี่พุ่งกันกระฉูดเลยนะฮะเนี่ยมันจะมีเวลาเขาดาวอยู่มันจะเก็บให้หกชั่วโมงนะครับอย่าลืมมากดรับนะโอเคนะเราลุย dungeon กันนะฮะด่านหนึ่งขีดเจ็ดครับผม ซึ่งทีมก็เราก็เลือกได้ครับก็คือมันจะมีแบ่งเป็น front row กับ back row นะครับก็แนวหน้ากับแนวหลังนั่นเองนะครับก็จัดตัวที่เก่งที่สุดเอาไว้ลำดับแรกๆก็แล้วกันนะครับโอเคเริ่มเลยนะการเริ่มกดตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมหาตั้งนานแล้วมันเริ่ม dungeon ตรงไหนวะอะไรเงี้ย <laughs> กดมั่วๆเอา ส่วนเรื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบ Live ทู ดี ดุกดิกดุกดิกนะครับแล้วก็ภาพเนี่ยทำมาค่อนข้างสวยเลยนะครับส่วนให้ใครอ่านไม่ออกเนี่ย skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับผมก็เช่นเดียวกันครับเกาหลีผมอ่านไม่ออกนะฮะ เอาล่ะมาดูวิธีการต่อสู้กันนะครับก็มันมี auto นะด้านขวาบนแต่ผมจะไม่ auto นะครับเราจะมาดูลักษณะการเล่นเกมนี้กันก่อนอ่าอย่างแรกเลยคือเวลามันโจมตีอ่ะมันจะผัดกันครับเห็นเห็นหลอดตรงนี้ใช่ไหมครับด้านล่างมันจะผัดกันนะคือศัตรูส่วนใหญ่มันจะเริ่มก่อนนะครับแล้วเราเล่นยังไงเราเล่นอย่างนี้ครับคือเราสามารถที่จะเอาการ์ดเนี่ยมาทับกันได้เพื่อทำ combo ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเวลาเราทำ combo กันเนี่ยมันก็จะมีท่าที่แตกต่างกันไปไงอย่างเช่นโจมตี ปกติโจมตีเป้าหมายเดียวอะไรเงี้ยใช้สองอันอาจจะเป็น buff ใช้สามอันเนี่ยอาจจะเป็นใช้ skill หมู่อะไรอย่างงี้เป็นต้นเข้าใจไหมเพราะนั้นเราก็ต้องลองสลับสับเปลี่ยนกันดูว่าจะให้ตัวไหนเนี่ยโจมตีด้วยใช้พลังหนึ่ง gauge สอง gauge สาม gauge ซึ่งพลังเราดูด้านซ้ายล่างได้เลยเห็นไหมครับตอนนี้ผมมีอยู่สี่แต้มนะครับงั้นเดี๋ยวผมผสม เอาไอ้นี้มาก่อนแล้วกันเนี่ยสาวแว่นนะครับ มันจะขึ้นเป็น chain เห็นไหมครับสาม chain นะครับ เอ่อพระเอกมา โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับพอละเสร็จแล้วนะครับตรงกลางมันจะมีเวลาเขาดาวอยู่นะครับถ้าเกิดเราขี้เกียจรอเราก็สามารถกดตรงกลางจอได้เลยนะครับเนี่ยลองดู skill เห็นไหมครับ ก็ทำมาค่อนข้างอลังการในระดับหนึ่งนะฮะ อืม เห็นไหมเพราะนั้นคือการเล่นเกมนี้คือนะเราจะต้องบริหารอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้พลังไม่พอแล้วเอาไงดี เอ่อเอาแค่อันเดียวก็พอเฮ้ยได้อีกปะ ไม่ได้แล้วครับได้แค่นี้ครับอ่ะไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็แค่นี้ครับเอ่อโจมตีเลยก็แล้วกันไป skip ผมไม่ชอบอย่างเดียวเลยเกมเนี้ยเราโจมตีทีหลังศัตรู <laughs> ในความจริงเราน่าจะโจมตีก่อนนะนี่ปล่อยให้ศัตรูโจมตีก่อนก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บเกรดหน่อยแล้วกันก็สั่งโจมตีไปเลยครับแล้วมันสั่งโจมตีธรรมดาไม่ได้นะต้องสลับสักอันหนึ่งอะสลับไปก่อนแล้วกด <laughs> อันนี้สร้างความรำคาญไว้นิดนึงนะ โอเคเข้าใจลักษณะการต่อสู้ยังก็ถือว่าทำค่อนข้างดีครับแปลกแหวกแนวดี โอเคเรียบร้อยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีการสรุปด้วยนะฝั่งเราอ่าเป็นอะไรยังไงบ้างเห็นไหมครับฝั่งศัตรูก็มีนะครับ อ่าก็เนี่ยแหละประมาณนี้ลองไปต่อสู้กันเองดูกันแล้วกันนะครับก็ถือว่าสนุกดีนะครับแล้วเราเล่นเกมนี้ไปเพื่ออะไรแน่นอนฮะสะสมตัวละครลง dungeon เปิดกระป๋องนั่นเองครับผมอ่าส่วนด้านขวาก็จะเห็นว่ามีระบบ World ด้วยสรุปเลย World เนี่ยเหมือนเป็นที่ที่เอาไว้ใช้ในการหาทรัพยากรนั่นเองนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันจะบอกเลยอันนี้เป็น hero dungeon นะเป็นคอลเลกชันนะเป็น quest นะเป็นไดอะไรเงี้ยคือเราจะต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนมันถึงจะเปิดขึ้นมานั่นเองเอาไว้ฟาร์มทรัพยากรนะครับนะเดี๋ยวลองดูสักอันก็ได้อันนี้ก็ได้ครับ hero dungeon ครับเข้าไปดูซิ อืมตอนนี้ผมถึงด่านหนึ่งขีดหนึ่งเขาแนะนำที่เลเวลสิบห้านะครับ ผมจะไหวไหมเนี่ยเอาลองหนึ่งขีดสองเลยดิ โอเค อ่าซึ่งเขาจะมีฮีโร่มาให้เราเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็จัดที่ดีที่สุดไปกันแล้วกันนะครับอืมนี่ธาตุไฟเยอะไปหน่อยเอาธาตุไม้ขึ้นมาหน่อยแล้วกันอ๋อวิธีการจัดทีมแค่แตะครับแค่นี้แหละเออ ส่วนจะย้ายก็คือลากได้นะครับแค่นี้เองนะครับไปเริ่มเลยนะครับผมมีตั๋วอยู่เก้าใบครับก็อย่าลืมมาลงกันแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวคราวนี้ auto เลยแล้วกันฮะขี้เกียจเล่นเองละ <laughs> auto มันก็โอเคนะดีในระดับหนึ่งครับ โอ้โหผมโดนโจมตีทีเดียวจะตายเลยอะ หิวหน่อยครับ ไอตัวที่เป็นปลาวาฬเนี่ยมันถ้าใช้สาม gauge มันจะฮิวหมู่ เฮ้ยตัวละครผมไม่ไหวเลยอะสู้ไม่ได้เลยนี่นี่นี่เกจสามอ่าใช้สาม gauge นะครับของตัวละครเนี้ย ก็จะท่าจะอลังการหน่อย ไหวปะวันนี้โอ้โหล่วงเลยไม่น่าไหวครับ เฮ้ยนี่ใช้สอง gauge ครับโจมตีหลายตัว นี่เกจเดียวจะโจมตีตัวเดียว สู้เขาสู้เขา อือหือ ไหวไหมเนี่ย เอ้ยอย่างนี้เดียวเองสู้ๆเออยิงไป อุ้ยโหตายเลย โอเคครับชนะไปได้แต่แบบหืดขึ้นคอครับผมหืดขึ้นคอจริงๆอืมเกือบไม่ผ่านครับก็จะได้แต้มเป็นกิจกรรมด้วยนะซึ่งก็นะเอาไปจับจ่ายใช้สอยเพิ่มเติมได้นั่นเองครับผมซึ่งก็กดตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยมันก็จะมีบอกครับว่าเอ้ยเราเอาแต้มไปซื้ออะไรได้บ้างนะครับเนี่ยซื้อเอาวงอาวุธซื้อเป็นเศษของตัวละครนะครับก็เอาไว้ใช้ในการเรียกตัวละครหรือเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครได้นั่นเองครับผมอ่ะก็อย่าลืมมาฟาร์มของกันแล้วกันนะครับส่วน arena ต้องผ่านด่านหนึ่งขีดสิบสามก่อนนะครับเพราะนั้นก็อยากสู้กับชาวบ้านเขาก็มีอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน อ่ะส่วนด้านซ้ายครับมีอะไรบ้างอันแรกฮีโร่ครับผมอ่าจะอัพกงอัปเกรดอะไรเนี่ยก็คืออยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวขออัปเกรดคนนี้ก่อนละกัน คลิกเข้ามาเลยนะฮะ ก็วิธีการอัปเกรดก็จะมีสองส่วนด้วยกันนะฮะคือการอัปเกรดตรงนี้ครับอันนี้คือจะเป็นอัปเกรดเลเวลครับผม เมื่อเลเวลตันอ่ะมันจะสามารถอัพ rank ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็คือไอ้พวกนี้เนี่ยเราได้จากการลง dungeon แล้วก็ได้จากการที่อ่า dungeon มันผลิตทรัพยากรให้เราถูกไหมครับ ที่ให้กดรับทุกหกชั่วโมงนั่นแหละ อัปเกรดไปเลยครับเวลสามสิบได้ไหมลองดูดิ โอเคได้แล้วนะครับ ทีนี้จะเลื่อนขั้นเห็นไหมครับ ต้องหาของอีกนะครับ ซึ่งยังไม่มีตอนนี้เราก็อาจจะไปอัปเกรดตัวละครอื่นก่อนที่เรามีนะครับ ส่วนด้านซ้ายล่างครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ครับ ถ้ามีก็ใส่ได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะแบบมีรูว่างๆไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาวุธมันจะมีบอกสายอยู่ด้วย เช่นเนี้ยเน้นโจมตีนี่เน้นเลือดนะครับ ถามว่ารู้ได้ไงก็มั่ว <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะให้ทำไงอ่ะก็นะมั่วอย่างเดียวครับผมอ่าแล้วมันจะมีเป็นเซตด้วยนะเห็นไหมใส่เซตที่เป็นรูปดาบไขว้ครบจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วยอะไรอย่างงี้ นะครับซึ่งอันนี้ผมใส่ไปสองชุดแล้วเห็นไหมครับก็พยายามใส่ที่มันเป็นเซตเดียวกันกันแล้วกันนะฮะ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเกรดเลเวลการอัปเกรดพวกไอเทมต่างๆนะครับซึ่ง skill ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะแต่ว่ามันไม่เห็นมีการอัปเกรดตรงนี้นะก็อาจจะไม่มีก็ได้มั้งเกมนี้ ส่วนตรงนี้ครับก็จะมีอีกนะครับมีการ awake ด้วยนะครับก็คืออันนี้จะคล้ายๆเกม Destiny Child ก็คือสามารถที่จะปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมได้การเลื่อน rank เลื่อนเกรดอ่าเลื่อนเกรดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าการเลื่อนเนี่ยจะต้องใช้เศษของตัวละครนั่นเองอ่าก็ไปทำ quest หรือว่าไปเปิดกระป๋องให้ได้ตัวซ้ำอ่ะมันก็จะได้มาเองนะครับ นะมันก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นเพราะตัวละครทุกตัวเนี่ยมันจะไป rank A rank S ได้หมดเพราะฉะนั้นชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นปั้นตัวนั้นแค่นั้นเองจบสำหรับเกมนี้ฮะโอเคกลับมาที่หน้าแรกนะครับดูด้านซ้ายครับ Inventory ครับอันนี้คือจะเป็นพวกไอเทมต่างๆนั่นเองครับเราจะอัปเกรดไอเทมอะไรก็อัปเกรดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยคลิกเข้าไปเลยเนี่ยมันจะมีอัปเกรดอยู่อ่าเนี่ยพอกดมาแล้วครับเขาก็จะมีบอกครับว่าถ้าจะอัพขั้นขึ้นไปเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้ของชิ้นเดียวกันอ่ะเออมาผสมผสมผสมกันนะครับมันถึงจะอัปเกรดขึ้นไปได้นะครับอันนี้เขาบอกของไม่พอครับ ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวหาของได้แล้วค่อยอัปเกรดกันแล้วกันเนาะ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีแค่นี้นะครับส่วนนี้ ส่วนระบบกิลก็ยังไม่เปิดในตอนนี้ขอข้ามไปก่อนครับส่วน portal ครับผมอันนี้คือจะเป็นการเปิดกระป๋องนั่นเองซึ่งการเปิดกระป๋องเกมนี้มันจะแปลกนิดนึงครับก็คือถ้าเกิดเราเพิ่งมาเล่นเนี่ยอันนี้จะเป็นเวลาศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับหมายความว่าไงคืออย่างนี้ครับเวลาเราจะเปิดกระป๋องเนี่ยเรากดตรงกลางครับผมพอเรากดเสร็จปุ๊บมันจะมีของผุดออกมาสามชิ้นด้วยกันนะครับอันแรกอันนี้คือ get เลยหมายความว่าเราเปิดแล้วเราได้อันนี้เลยอ่าแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อก็ซื้อได้มันจะมีอีกเห็นไหมครับนี้เราก็ต้องรอเวลาให้มันเคลียร์หน้าตักตรงนี้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเคลียร์เลยมันก็ทำได้นะก็คลิกเนี่ยแล้วก็กดตัวเนี้ยนะครับซึ่งมันก็จะหักของหักอะไรไปน่าจะเป็นหักเงิน cash นะผมไม่กล้ากดอะลองมากดกันเองแล้วกันเพื่อให้มัน refresh ตรงนี้ทิ้งไปเลยอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับส่วนอันนี้ครับคลิกเข้าไปดูครับอันนี้มันจะเป็นถ้าจะไม่ผิดคือการเรียกตัวละครนะอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องนี้ผมจำได้ที่เป็นเฮงเจียนะของหงอคงอ่ะเออ นะก็น่าน่าน่าจะสนุกดีเรื่องนี้นะครับก็คลิกเข้าไปจะเห็นว่ามันคือการจ้างตัวละครนั่นแหละแต่ว่าเราต้องหาของมาก่อนเนี่ยต้องหาแบบไอ้รัดเก้าใช่ไหมอ่าอะไรอย่างงี้มานะครับเดี๋ยวดูตัวทุกตัวละครเป็นไงบ้างอืมก็คือหา คล้ายๆกับหมวกอันนี้จะว่าไปเหมือนกันดั้มเลยนะเนี่ย <laughs> นะอะไรนี่หาอะไรอะหาดาบนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้หาจากไหนนะเออถ้าเกิดหาได้เนี่ยก็ลองมาดูกันแล้วกันครับ จะได้จ้างตัวละครได้เลยตรงนี้ ส่วนด้านขวาล่างครับ อันนี้คือเป็นการส่งตัวละครไปหาของนั่นแหละนะครับ ก็เนี่ยครับ มันจะตอนแรกมันจะเป็นว่างๆนะเราก็คลิกเลือกนะครับ แล้วก็รอ สามสิบ นาทีนะมันก็จะส่ง ตัวละครเนี้ยไปหาของนะครับ แล้วก็รอมันกลับมาก็ได้รับของเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เป็นร้านค้าเข้าไปดูกันเองแล้วกัน มันก็ขายของทั่วไปอะนะ ทั้งของอที่ใช้เงินในเกมซื้อได้นะครับ เฮ้ย ทำไมมันถูกจังอะซื้อไปดิ เออ ทำไมถูกจังวะ เออ ส้มหล่น <laughs> ถูกเฉยเลย ปกติมันมันจะแพงๆนะ เออ อันนี้ก็ค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็มีการซื้อเงิน cash ด้วยนะ ใช้เงินในเกมซื้อเงิน cash ได้นะครับ ก็ถือว่าแปลกดี แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแพ็กเกจต่างๆแล้วล่ะสำหรับสายฟรีอย่างผมก็ออกมาดีกว่านะครับ โอเคนะ นี่คือจะเป็นหลักๆของเกมนี้นะครับ แล้วมันจะมีปีกย่อยอยู่ด้านขวาบนนะครับ คือระบบเพื่อน อ่า เห็นไหมเราอยากจะ add พง add เพื่อนอะไรเงี้ยก็จะมาหาได้นะครับ ซึ่งซึ่งเราต้องหาเพื่อนเนี่ยกรอกรายละเอียดตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ย เออ แล้วก็หาไปนะครับ ถ้าเจอก็เจอ ไม่เจอก็ไม่เจอแค่นั้นจบนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาเล่นคนเดียวจริงๆเนี่ยเราก็ add คนอื่นไปก็ได้ครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมเออ นะครับ ก็บวกไปได้เลย เช่นคนเนี้ยเฮ้ยออนไลน์ ห้าสิบสี่ นาทีที่แล้วกดบวกบวกไปอะไรเงี้ยนะครับ เป็นการ add หาเพื่อนในเกมกันไปนะครับ อ่าส่วนด้านล่างถ้าจะไม่ผิดคือมีคน add มานะ ก็ลองดูกันแล้วกันว่าจะมารับได้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีจดหมายด้วย อย่าลืมมารับรางวัลนะ รับทั้งหมดตรงนี้นะครับ นี่แจกงงแจกเงินแจกอะไรด้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น setting นะครับ ซึ่งอ่าบอกตรงอ่านไม่ออกครับ แต่ก็ไม่คิดว่าน่าจะมีเรื่องของการปรับกราฟิกนะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรสูงมากนะเพราะว่าต่อสู้ก็จะเป็นแนว เอส ดี น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วหน้าล็อบบี้ก็จะเป็น Live ทู ดี เท่านั้นเอง นะครับ ก็ลองเล่นดูกันแล้วกันใครที่ชอบแนว อาร์ พี จี นะครับ ซึ่งไม่มั่นใจนะว่าจะมีการแปลภาษาอังกฤษหรือไทยหรือเปล่า ก็เป็นว่าเดี๋ยวถ้ามันมีเนี่ยเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ให้ดูอีกทีกันแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบแนว อาร์ พี จี จัดไปครับผมเกมนี้ครับ บ๊ายบายครับ ฝากไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ